สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆฝันเห็นลูกแก้ว จับหรือถือลูกแก้ว ทำนายฝันว่าท่านที่เป็นโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจ จะได้บุตร และจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ความรัก คนโสดจะได้ดีใจ เพราะได้เจอคนที่ถูกใจมานาน ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่มเพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย การงานการเงินจะมีโอกาสเดินทางไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่นหรือต่างประเทศ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขนำโชค 09 89 99 009 109 119 ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องทำนายทายทักCannel ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ